จ้าหน้าที่ กด 9 ฟังซ้ำ กด 0 สวัสดี
เจ้าหน้าที่กำลังให้บริการลูกค้าท่านอื่นอยู่ กรุณาถือสายรอสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้กรมสน
กรมศุลกากรจังหวัดระนองครับผมสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับอันนี้
ครับผมมาเจ้าที่ด่านนะครับสวัสดีรอดเที่ยงครับติดต่อเรื่องอะไรครับ
อ๋อเห็นติดต่อมาว่ามีเอกสารอยู่ที่กรมศุลกากรนะครับ
อ๋อครับผมไม่ทราบว่าผมเรียนสายกับคุณอะไรครับจะตรวจสอบข้อมูลให้นะครับ
อ๋อ
ชื่อนามสกุลครับ
ชื่ออึงคลึงครับ
ก็สะกดด้วยครับ
ออ่างสระอึงองู คอควายลอลิงสระอึงองูคอควายกะลันครับ
ครับ คอควายลอลิงสระอึงองูแล้วก็คอควายกะลันนะครับครับผม
ครับ
ครับนามสกุลครับ
นามสกุลสุดแสนยาวครับ
ครับผม
มีเจอในระบบไหมครับ
ครับสะกดด้วยครับ
สุดแสนยาวสออุดอสุดสอ
สะกดด้วย
สุดอะครับสุดแล้วก็แสนแล้วก็ยาวอะครับ
ครับผมสักครู่นะครับเดี๋ยวผมตรวจสอบให้นะครับ
ครับ
ครับผม ตรวจสอบพบแล้วนะครับ
โอ้ตรวจสอบพบเหรอครับ
ไม่ พบเลยครับเนี่ยพบเนี่ยจดด้วยครับข้อมูลของคุณนะครับ
ครับ โอ้เดี๋ยวขอผมหยิบปากกาก่อนแป๊บนึงนะนี่ตกใจมากเลยไม่รู้ว่าไปทำไปส่งอะไรมา
ครับ ผมจดนะครับ จดครับ ครับผมครับครับ ครับ เจอพอดีเลยครับตรวจสอบเจอแล้ว
ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ อะไรครับนายอิงคานิงไอนายอิงอะไรครับอิงคานิง
อ่า อึงคลึงครับอึงคลึง ลึงลอลิงอะครับ
อิงคานิงนะครับสุดแสนยาวนะครับ
ครับ
ผมตรวจสอบพบแล้วข้อมูลของคุณนะครับจดนะครับ
อะไรนะครับ
พอพานนะครับไม่เอกออ่างครับ พอพานไม่เอกออ่าง
พอพานไม่เอกอ่างนี่คืออะไรนะเล
มอม้า สระ
ขกันนี่ใช่ไหม
งองูครับแล้วก็ตอเต่าสระอายอยักษ์ครับนี่ครับข้อมูลของคุณนะครับ
อันนี้
อึงคานิงสุดแสนยาวครับผม จดด้วยนะครับ
ครับ อ่า
พัสดุของคุณชื่อนี้ครับ
อ๋อครับผมมันเป็นของอะไรเหรอครับ
ครับผม นี่ครับพัสดุของคุณนะครับ ชื่อพัสดุครับ
ชื่อพัสดุอะไรนะอีกทีหนึ่งนะสะกดให้ผมอีกทีหนึ่งชื่อพัสดุอะไรนะ
ได้ยินไหมครับ พอพานไม่เอกออ่าง
ออ่าง
มอม้า
ครับ
ครับมอม้าสระงองูครับตอเต่าสระอายอยักษ์
สระอืององู ต่อเต่าสระอายอยักษ์ครับ
ครับ
โอ้ยชื่อพัสดุผมชื่อพ่อมึงตายเลยเหรอ
ครับผม จดด้วยครับ
ทำไมทำไมพัสดุผมเป็นแบบเนี้ย
น่าจะรู้นะครับ
โอ้ไม่รู้เลย อืม
มึงคิดก่อนเนี่ยมึงคุยกับกูคิดพอพวกคิด
โอ้ยเอ้ยผมคิดก่อน
ก่อนแล้ว